มาออกแล้ว ขณะนี้ คลาสสิกเฟรมเป็นตัวนำ ขวัญใจน้องเพลงที่สอง สามาริวันที่สาม โซฟาที่สี่ คุณภูลชัยที่ห้า ที่โค้งปลายสาม คลาสสิกเฟรมเป็นตัวนำคู่กับสาวมาริวัน ขวัญใจน้องเพลงเป็นตัวที่สามคุณภูลชัยที่สี่โซฟาที่ห้าต่อไปเป็นเฟเฟอร์เวอร์ เฟฟูลเฟเวอร์และบาบุญนาค ที่โค้งไปที่บอกทางตรง สาวมาริวันเป็นตัวนำ นี่สาวมาริวันเป็นตัวนำ คุณภูลชัยที่สองบาบุญนาคที่สาม นี่สาวมาริวันเป็นตัวนำบาบุญนาคที่สอง คุณภูลชัยที่สาม มาออกแล้ว ขานาดี คลาสสิกเฟรมเป็นตัวนำ ขวัญใจน้องเพลงที่สอง สามาริวันที่สาม โซฟาที่สี่ คุณภูลชัยที่ห้า ที่โค้งปลายสาม คลาสสิกเฟรมเป็นตัวนำคู่กับสามริวัน ขวัญใจน้องเพลงเป็นตัวที่สามคุณภูลชัยที่สี่โซฟาที่ห้าต่อไปเป็นเฟเฟอร์เวอร์ เฟฟูลเฟเวอร์และบาบุญนาค ที่โค้งไปที่บอกทางตรง สามริวันเป็นตัวนำ นิสามริวันเป็นตัวนำ คุณภูลชัยที่สองบาบุญนาคที่สาม นิสามริวันเป็นตัวนำบาบุญนาคที่สอง คุณภูลชัยที่สาม
เก้า เก้าสิบสาม